ก็อายอยู่เออ
อายเห็นบ่
อายเขินแล้ว
สิมีคนซื้อบ่เขาสิมองเอาแบบใดบ่แม่นบ่
<laughs> แมนแมนเออสี่หมื่นหาหานี่แหละ
ประมาณนั้น ต่อมือนะ
แม่นแหละมีข้อหมูลิ้นหมูอันนี้
อ่ามาครับตอนนี้มาอยู่ที่ร้านพี่อ๋องหมูพวงเนาะ
เออครับ
มีอ่า อิหยังแน่ครับแนะนำนะครับ
มีสมสมเนื้อสมหมูครับ
อืม
เฮ็ดเองทำเองเลยนี่
ราคาจังไดครับ
ราคาอย่างละสิบบาทอันละสิบบาท
อันละสิบบาทเนาะ
ครับแล้วก็สิมีแบบดิบแบบสุก
ครับ
เออแล้วก็สิมีแหนมแหนมตลาดอันเนี้ย
อืมแหนมตลาด
สิมีมุกหน่อไม้
อ๋อจักบาทครับหมูหน่อไม้
สิบห้าบาทมุกหน่อไม้นี่
หมูหน่อไม้สิบห้าบาท
อืม
แจ่วนี่แหละครับ
อันนี้แจ่วปลาร้าสับ เฮาขัวสุกแล้วทอดสุกแล้ว
อืม อันนี้เฮ็ดเองบ่ครับ
เฮ็ดเองเฮ็ดเองเออสูตรอุบล
เอาละ สุดอุบลของแท้อันนั้นแจ่วแถมเนาะพริกเนาะ
<laughs> เออ อันนี้แจ่วแถมลูกโดดแถมพริกแถมอันนี้เออ
จัดไป อันนี้พี่อันนี้ของตลาดเนาะ
แล้วสิมี แมนแมนแหนมตลาดอันนั้นอันนี้สิมีข้อหมู
พอ
มันข้อนั่นแหละภาษาบ้านเฮาเอิ้นมันข้อ
อ่ามันข้อ อ๋อสิบบาทมาเลยเนาะ
อืมสิบบาทอันนี้ลิ้นลิ้นหมูอันนี้
อืมครับ
อันนี้ก็สิมีหน้ากากมีไส้ มี กึ๋นไก่
อ่า
กึ๋นไก่คือไตไก่บ้านเฮาแหละ
อ๋อครับ
เออ
ขึ้นไก่
เออบ้านเฮาเขาเอิ้นไตไก่
ไตไก่ไตไก่
ครับอันนี้ก็สิมีตับหัวใจ ไก่อันนี้นี่อันนี้เนื้อ
อืม
อืมไอ้พวกนี้เนื้อนี่ พวงละสิบบาท
สิบบาทไปเลยเนาะ
ครับครับ
ข้างหลังนะอ่าก็สิเป็นอ่าหมูดิบเนาะ
สิบบาท เออ อันนี้เป็นหมูดิบหมูดิบกะขายคือกัน
ขายคือกัน
ครับครับ
สุกก็ขายขายดิบก็ขาย
ทุกครับ ร้อยหนึ่งนี่ได้สิบเอ็ดพวง
สิบเอ็ดพวง
ครับ
อ๋อแถมมาพวงหนึ่ง
แถมพวงหนึ่ง
จัดไป
เออค่าเพิ่นไปย่าง
โอเคโอเคอ่ามา
<laughs> เออกะสิมีข้าว
อ่าข้าวเหนียวก็มีเนาะ
ข้าวเหนียวราคาสิบห้าบาทข้าวเกรดเอ
สิบห้าบาท เกรดเอเนาะ
เกรดเอนี่นุ่ม
อ๋อประมาณนี้
เออ
โอ้โอเคเลยฮ้อนๆเลย
เออ ฮ้อนๆ
ขายมาจักปีแล้วครับ
โอ้กะสิเขาสามปีนี่
สามปีแล้ว
ครับ
โอ้ขายในจุดนี้เลยแมันบ่
ครับครับ
หรือว่าย้ายไปเรื่อยๆ
บอกะสิมีจุดนี่สิมีหลายบอนอยู่ แถวพระรามสองอ่ะ
อ๋อ อ๋อพระรามสอง
พระรามสองแล้วก็ คลองหลวง ก็สิมี
ประมาณ เจ็ดเจ็ดหม่องมันบ่
แปดแปด
แปดหม่อง
ครับ
โอ้พอดีเคยไปเห็นร้านที่นั่นอยู่ ฟังนั่นน่ะเคยไปคุยกับเราอยู่เราว่ามีอยู่เจ็ดหม่อง
เออ ครับก็ เออ
โอเคโอเค อ่ะลูกค้าเขาแล้วครับตอนเนี้ย
ครับเออ
<laughs> จุดเริ่มต้นเป็นมาจากไหนครับจึงได้มาขาย
ก็ก็บ่เคยมากรุงเทพจักเทื่อ
อ่า
ลูกเต้าก็ มาเอาผัวเอาเมียอยู่กรุงเทพพี่
อ่าครับ
ที่นี่ก็ก็เลยอยู่สองคนตัวยายอยู่บ้าน
อืม
ก็ลองไปอยู่ใกล้ๆลูกมันก่อนว่ะ
อ่า
เทื่อนี่ก็เลย เห็นหมู่คนข้างบ้านแล้วเขาขายอันนี้นะเออมันเฮ็ดง่ายๆขายง่ายๆเลยท่านก็เอาขึ้นว่านะ
อืม อืมครับ อืมอืม
มันอยู่ใกล้ลูก มามาลองเฮ็ดเบิ่งก็
อืม
คือจังว่าไป ไปดีอยู่หั่นนะ
สวยเลยเห็นปะ
ครับครับ เอาเข้าหรือเปล่าครับ เนี่ยเนาะ เอาแก้วแถมบ่แก้วปลาร้า
เดี๋ยวปลาร้านะครับลูกค้าเขา
เนาะ ถุงหนึ่งเนาะ สามสิบบาทครับ
สวยมากเลยนะครับ อ๋อ
สามสิบทอนเจ็ดสิบบาท
พวงที่สวยเลย มือแรกนี่เป็นยังไงครับที่มาขายของเนี่ยเตรียมยังแน่หรือว่า
อ่า
มีความรู้สึกยังไงครับมีมีเขินมีอายจังหน่อยเนี่ยบ่มือแรก <laughs> ความรู้สึก
ก็อายอยู่เอออายเขินแล้ว
อายบ่ สิมีคนซื้อบ่เขาสิมองเขาแบบใดบ่แม่นบ่
<laughs> แมนแมนเออ
ประมาณนั้น
ขายตลาดตัวมือแรกตลาดไอ้วาสนา
อืม ตลาดวาสนา
ครับได้เงินแปดร้อย
เงินแปดร้อย
ครับ
ผมว่าต้องดีใจขนาดเลย
<laughs> แม่นแล้ว
แม่นบ่ เพราะว่าผมเคยมีความรู้สึกแบบนี้อยู่นะ
เออ เงินแปดร้อย โตมาโตมาก็ขยับขยับขึ้นมาเรื่อยๆก็ หูจักเส้นทางแล้วบัดนี้
อ่าครับ
แม่นบ่แหละ
อืม
หูจักเส้นทางก็ลองลองมาขายพระรามสองนี่แหละ
อ่าเสร็จพระรามสองเนาะตอนต้นเนาะ
เออ เริ่มต้นครั้งแรกเลยเออ
อ้าวเบายัดมาเลยครับเบายัด
เออ
สัมผัสสัมผัส
เออ แถวบ้านมาเลย
แมนแมน
แต่
บาทเดียวกันนี่ละ
<laughs> แถวบ้าน
<laughs> บายัดบายัด
ครับครับ
อ่า
อืม
สัมผัสก่อนเฮ็ดเก็บก่อนเฮ็ดเก็บก่อน
อืม
<laughs> ก่อนไปเฮ็ดงาน
เออ
ตอนนี้ก็ลงโตวัตถุยางเลยเนาะ
ครับครับ
แล้วก็ วัตถุดิบเครื่องปรุงน่ะที่เฮาแบบว่าซื้อต่อมื้อนี่ประมาณจักบาท
สี่สิบบาท ต่อมือ
ต่อมื้อประมาณ
ประมาณสองหมื่น
โดยเฉลี่ย โอ้ต่อมื้อนะ ทั้งเจ็ดสาขาเลยบ่หรือว่าหม่องนี้หม่องเดียว
แปดแปดสาขาเลยเออรวมเบิดเลย
แปดสาขาเลย อ๋อ กระจายกันแม่นบ่
ครับครับ
กระจายกันนะอืม
สี่สิบบาท
ไป
สิมีรถซาเล้ง
ฮะ
คนละคันคนละคันรถซาเล้งเหรอ
อืม
รถพ่วงอะนะ
รถพ่วง
พ่วงซาเล้งคนละคัน
แล้วก็
ก็สิมีร้านนี่แหละบ่มีก็เลยเอา
ปักหลักเลย
ปักหลักเลย
จัดไป
เออ
ยอดขายเป็นยังไงครับต่อมือ
ฮะ
พ่อบอกนะว่ายอดขาย
ยอดขายบ่
ประมาณโดยเฉลี่ย
รวมเบิดคือว่าแต่ละร้าน เฉลี่ยแต่ละร้านเนาะ
อ่า เฉลี่ยแต่ละร้านก็ได้รวมเบิดก็ได้
รวมเบิดก็ตกอยู่ ราว สี่หมื่นหาหานี่แหละ
ต่อมือนะ
นี่แหละ
รวมเบิดเลยแปดสาขาอ๋อโอเคโอเค
ข้าวเหนียวจังห่อก็
เดี๋ยวให้
ข้าวเหนียวสิบบาท
แกขายของก่อนนะ
สิบบาทครับ
เดี๋ยวให้พี่แกขายของก่อน เดี๋ยวไปถ่ายข้างหลังก่อน
ครับ
อ่อนเลยครับ คักคักคัก อืมจำเจียวนี่สุดยอดเลย แล้วร้านนี้ยอดขายเป็นยังไงครับ ต่อมื้อ
ยอดขายก็ตกอยู่เจ็ดห้าแปดพันนี่แหละ
เจ็ดแปดพัน
เออเออ
ว่ะ เขาเขาขายเบิร์ดบ่ครับอ่าที่ว่าเตรียมบ่เบิร์ดบางมือกับเบิร์ดบางมือกับบ่เบิร์ด
บ่ บางมือก็เบิดบางมือก็บ่เบิด
อืม
เบิดก็ออกมาเรื่อยๆก็สั่งออกมาเรื่อยๆพวกเฮ็ดอยู่บ้านก็มีเด้
เบิร์ดออกมาเรื่อยๆ อ๋อ อ๋อ
ลูกเมียไผมันเลย มาเป็น ครูเป็นครูไผมันน่ะนะ
อืมอืมครับครับครับ
อันนี้สิเป็นมุกหน่อไม้ครับ
หน่อไม้
มุกหน่อไม้สิบห้าบาท ไปชิมดูชิมดู
พ่อบอกอ่า กำไรได้บ่
ฮะ
<laughs> กำไรกำไรพ่อบอกจักเปอร์เซ็นต์หรือว่าจักบาทได้บ่
เออ โอ้ยมันก็บ่ค่อย มันก็มือได้มือบ่ได้นั่นแหละ
อ่ามือได้มือบ่ได้
ครับ
กำไร อยู่ได้เนาะอยู่ได้สบาย
พออยู่ได้เออมีแต่ลูกหลานเอาแต่ลูกหลานมา
อ๋อโอเคโอเค
มาอยู่
อ่ะครับพี่
อันนี้สี่สิบห้าสิบห้าข้าวเหนียวปะ
เอาเลย ลูกค้ากำลังเข้านะ
ห้าบาท ข้าวเหนียวสองห่อห้าสิบห้าหกสิบห้าบาท
พอดีว่าอยากอยากให้ฝากถึงคน ที่อยากออกมาค้าขายแล้วก็อยากมีอาชีพเป็นของตัวเองอาชีพหลักหรือว่าอาชีพเสริมเนี่ยครับมีหยังฝากถึงเขาบ่ต้องอาศัยความกล้าได้จักหน่อยบ่
แมนแมนเออ
แม่นบ่
คือการค้าขายมันต้อง เว้าแล้วมันอาจสิมีพรสวรรค์แน่เด้
ต้องมีแหน่จักหน่อยแม่นบ่
เออมีแน่จังหน่อยที่ซอยน่ะมันจังไปได้
อืมคำเว้าเนาะ
เออก็คำเว้าบ่คือว่า
<laughs>
การย่างการอันนี้ในร้านนี่แหละ
อ่า อ่าอ่า
มันก็ต้องสะอาดสะอ้างแน่เออการเว้าการจาก็
อ๋อ
สิมีรอยยิ้มแน่จังหน่อย
แม่นแม่น
เออแนะนำ
เออ
ถ้าว่าอยากจะไปคิด สิมาค้าขาย
อ่า
คือลุงนี่นะ
อ่าครับ
เออ หนึ่งอันดับหนึ่งละของแสบ
ของต้องแซ่บ
เออให้มันแสบ
ต้องทดลองก่อน
แม่นเฮาต้องซีมเบิ่งก่อนทุกอันบ่ให้เน่าให้บูด
อืม
สิเน้นวัตถุดิบเฮานี่แหละให้เป็นของสด
อ่า ของสดของใหม่
เออเน้นเน้นเป็นของสด กันสมมติว่า คันของบ่ดีนะเขามาซื้อทีเดียวเขาก็ไปเลยเท่านั้นแหละจะว่าบ่
อืม ไปอาลาดเลย <laughs> เออแม่นเนาะแม่นแม่น
เอ อ เออ คันว่าของเขาดีของเขาแซ่บ ไปหมุนอยู่ในแจน้อยๆก็ยังไปนำ
แม่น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 ความ
เออแม่น
อืม
ข่อยว่านะ
แม่นครับ
เออ แล้วก็จะฝากถึง หมู่พวกคือว่าลูกหลานทั้งหลายเนาะเออ
อ่าครับ ฝากเลยครับพี่
ว่าอยากจะมาเฮ็ด เฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่กิจการหยังก็แล้วแต่ให้มีความมุ่งมั่นนั่นแหละ
มุ่งมั่น
เออคือว่า
อย่า อย่าพึ่งท้อเนาะช่วงแรกๆเนาะ
แม่นเออ
อย่าพึ่งท้อ
ลุงเบิดมือยังได้แปดร้อยบาท
มือแรก
<laughs> มื้อแรก เออ
เออ
ก็สู้อยู่หันสองสามเดือนหมดแล้ว
มันต้องลองเบิ่งซะก่อนเนาะ
แม่น
เออ ฝากร้านนะครับ
เออ
ฝากร้านพิกัด
ครับครับครับ
ช่องทางการติดต่อมีสาขาใดเนี่ย
เออ เออ
จัดได้เลยครับ
ก็ขอฝากร้านหมูพวงเนาะ
อ่า
เออของแม่บุญมี
แม่บุญมีเนาะ
เออแม่บุญมี หมูพวงที่มีแขนห้อยรับทราบเนี่ยนี่ถือว่าแม่นแหละ
เออ
เออ
มีหม่องได้แน่ครับ
เออก็สิมีอยู่ ถนนเอกชัย
ถนนเอกชัยเส้นนี้เนาะ
เออ เส้นนี้แหละก่อนสิถึงโรงพยาบาล
เอกชัยเนาะ
เอกชัยเออแล้วก็อยู่
เอกชัยนะ เยื้องเยื้องห้องเย็นรักชัย
เออ
อ่าเยื้องเยื้อง
แล้วก็อยู่พระรามสอง
พระรามสองกับมี
พระรามสองนี่ตรง ไอ
ก่อนหอดข้าวแกงมันบ่
เออแมนแมน
ก่อนหอดข้าวแกงมหาชัยเออเดี๋ยวสิไปหาเพิ่นอยู่
เออเออ เออแล้วก็มีทั้งสองฝั่งเลย
เออครับ
สิมีสองร้านอยู่ฝั่งนั่น
อ๋ออ๋อฝั่งนั้นสองล้านบ่
สองร้าน
อืม
ร้านเต็นท์แดงๆเนี่ยนี่แม่นนั่นแหละ
แม่นเลยแม่นบ่
แม่น
ได้ผมสิไปหาเลย
<laughs> แล้วก็อยู่ฝั่งนี่
อ่า
อีกอันนึงแล้วก็อยู่ เลยตลาดอัน พูนแคมตลาดคุณนายพูนนะ
โอ้โอ้อันนี้ผมบ่รู้น่าสิเลยโพแจ่ไปมั้ง
เออเลยพวกแจบอีกเออก็จะมีอยู่ร้านหนึ่ง
เลยโพแจ่ไปอีกเนาะ อืม
แล้วก็จะอยู่นี่นี่ ไอ้คลองศิวานี่
อ๋อของศิว่าล้านหนึ่ง
ร้านหนึ่งเออแล้วก็จะมีอยู่ไอ้คลองหลวงร้านหนึ่ง
ของหลวง
เออ
เต้นแดงๆแบบนี้
แม่นแม่น
หมูพวงแขวนแบบนี้
แม่น
แมนเลย
ร้านแม่บุญมี
ร้านแม่บุญมีครับเดี๋ยว
เออนี่นี่สัญลักษณ์ที่เนี่ยนี่นี่นี่
อ๋อนี่เด้อ
เออ
เต้นแดงๆหมูพวงแขวนแบบนี้
เออสัญลักษณ์ของแม่บุญมี
นี่ อ๋อโอเคครับ
<laughs>
เอา น่าสิมีแค่นี้ครับฮะ
ครับ
สุดท้ายแล้วก็ถ้าไผผ่านไปผ่านมาเส้นนี้ก็ เส้นเอกชัยนะครับเส้นเอกชัย
อืม
ก่อนถึง ห้องเย็นเฮ้ยโรงพยาบาลเอกชัย
ครับ
เยื้องๆครับห้องเย็นรักชัยนะครับ
เออมามาเขามาซิมเบิ่งอ่า
<laughs> หมูอยากบุญมีเนาะ
เออครับ
อ่ะแม่บุญมีเนาะแม่นบ่ครับ
อืมอืม ครับครับครับ
หมูอย่างแม่บุญมี อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ถ้าใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฮักแพงด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ
ครับ <laughs>
เฮงๆรวยๆนะครับป้าครับชนมือเนี่ยโอเคขอบคุณครับโอ้
ครับครับ อ่า ครับครับ